สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค วันนี้มาชวนออกกำลังกายอะไรครับโค้ชทรายอ่าท่าแรกเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ลงไปแบบ squat
ลงไปเข่า
ลง ลง
ลง
ขึ้น
ขึ้นขึ้น
ขึ้น แล้วก็ขึ้นมาท่า squat โอเคได้ไหม
ก็ขึ้นมาสควอตอ่า
มาพร้อม งั้นเดี๋ยวเราจัดกันเลย
คุกเข่าคุกเข่า ถ้าคุกเข่า
ตั้งท่าแบบนี้เลยครับ ลงไป ขึ้น
สาม สี่
หนึ่งนี่นับเป็นหนึ่งนะ
ขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ยืด
สองแบบนี้ช้าๆ สามแบบนี้เลย สี่
สี่
แบบนี้เลยครับ ห้า บอกเลยแบบนี้คือ
มันเมื่อย
ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะ
หก
ให้หาใส่กางเกง support นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเจ็บเข่า
หรือหาเสื่อโยคะมาลองเข่านะคะ
ใช่ใช่
พอดีของเราเป็นสนามหญ้าก็ ไม่เป็นไร แต่
ของโค้ชแจ็คก็
เจ็บไหม <laughs> ใส่ขาสั้นเนาะต้องเจ็บนะ
เจ็บเหมือนกันนะ
เพราะว่าหญ้ามันก็แหลม
แต่เหมือนเข่าตัวเองแม่งแบบเข่าด้านอะไรประมาณเนี้ย
<laughs>
เท่าไหร่ละ
สิบค่ะ
สิบแล้ว ค่อยๆนะครับ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด บอกเลยเมื่อย
สอง
สิบสาม สิบสี่
สี่
สิบห้า ท่าที่สองใช้ดัมเบลเขาใช้ดัมเบลด้วย
ค่ะ
ดัมเบลนี่ขนาดประมาณสามโล ส่วนของคุณผู้หญิงเนี่ยประมาณหนึ่งโลนะครับ
หนึ่งโล
ท่าก็จะยืน กางขาพอประมาณ ก้ม ดึง ปล่อย ขึ้น ถ้าดูข้างๆจะเป็นงี้ครับ
ย่อขาลงเล็กน้อยเนาะ ย่อขาเล็กน้อย
เอาใหม่เอาใหม่ลง ดึง ขึ้นแบบนี้โอเคปะสามสองหนึ่งไป ไม่ใช่ดิเอาใหม่
นี่
สามสองหนึ่งไป ดึง หนึ่ง สองแบบนั้นแหละ สามแบบนี้เลย
สาม สี่
สี่ ห้าของโค้ชทราย
ห้าท่านี้ง่าย
ไม่ใช่ย่อสควอตนะครับ
หก
หลังต้องลง ก้มหลังโอเค
เจ็ด แปด
แบบนั้นเลย
เก้า
เป็นไงความรู้สึก
เมื่อยหลังค่ะ
สิบ ถ้าเกิดไม่ค่อยได้ออกกำลังกายหลังเนี่ย ต้องฝึกทำอันนี้
สิบสอง
ท่านี้จะแบบได้ทั้ง
สิบสาม
มัดใหญ่เลยนะ
สิบสี่
กล้ามเนื้อหลังนี่แหละไม่ค่อยได้ใช้
สิบห้า
โอเค ท่าที่สามเป็นงี้
ค่ะ
เอามือนะ สลับสลับลง สลับสลับลง สลับสลับลงแบบนี้พร้อมไหมสามสองหนึ่งไป หนึ่ง
อ้าว
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดขอหัวใจรัวๆหน่อย เก้า
กดไลค์ให้หน่อยค่ะเป็นกำลังใจหน่อย
สิบ สิบเอ็ด
ใครทำได้ทำตามเลยนะ
สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
สิบห้าฝากขอบคุณแฟนเพจนะคะมีหลายคนทักมาหลังไมค์ว่าเฮ้ยทำตามแล้วก็ได้ผลจริงๆก็
ทำไม่ได้หรอกท่านี้ผมว่าคุณทำไม่ได้
อย่าสิให้พลัง แฟนเพจหน่อยคือมีทักมา inbox หลัง หลังจาก หลังจากดูไลฟ์เรามาสักระยะหนึ่งแล้วก็บอกว่าโอ้ยทำตามแล้วเขาได้ผลลัพธ์ก็ขอบคุณมากเลยที่ทักมานะคะ
โอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมีสองแบบนะครับถ้าเกิดใครที่แบบไม่มีงบประมาณเนาะทดลองกลุ่มทดลองสิบสี่วันยังรับอยู่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่เลย
ส่วนใครที่อยากให้โค้ชทรายดูแลก็ทักเข้ามาโปรแกรมเริ่มต้นเนี่ยมัน สามพัน เท่านั้นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ดูแลกันสามเดือนแล้วก็
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อช่วงที่เราประเมินสุขภาพให้เนาะ
เดือนนี้นะคะก็เดือนแห่งความรักมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะทั้งส่วนลดของแถมนะคะใครเข้าโปรแกรมเดือนนี้เดือนแห่งความรักนะคะก็จะอย่างที่บอกนะคะจะก็สุดคุ้มเลยค่ะโอเค
โอเคได้เลยเจอกันไลฟ์หน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม
ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เย้